ประจุบวกสามคูณสิบกำลังลบหกคูลอมป์ถูกวางที่ ถูกวางที่ด้านกานัสศูนย์จุดศูนย์จงหาค่าสนามไฟฟ้าที่ศูนย์และศูนย์จุดศูนย์สอง ตอนนี้ใช้สูตร E เท่ากับ K Q R กำลังสอง E เท่ากับเก้าคูณสิบกำลังเก้า สามคูณสิบกำลังลบหก ศูนย์จุดสองกำลังสอง ก็จะได้ยี่สิบเจ็ดคูณสิบกำลังสาม ศูนย์จุดศูนย์สี่เท่ากับ ตอนนี้ก็จะได้หกจุดเจ็ดห้าคูณสิบกำลังห้า